สวัสดีครับและนี่ก็เราอยู่กันในอะไรทางใต้โรงพยาบาลนะตอนที่แล้วเราอยู่โรงพยาบาลนะแต่ ตอนนี้สิ โอ้โหน่าเวทนา เรามาเอามาเป็นของเราดีกว่าจะได้สร้างเตียงให้ผู้ป่วยให้ดีกว่านะเฮ้ยระวัง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาของก่อน เอาไงดีเอาไงดี ยิง จัดการกับไอ้ ป้อมปืนนี่ก่อนดีกว่าเว้ยไปอุ้ย ล่อมันมาล่อมันมาล่อมันมาเลยล่อมันมาเลย เฮ้ยออกมา อีกตัวเราต้องล่อมันมาให้ได้ โอเคเคลียร์ โอ๊ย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  มีทางอื่นไหมวะเนี่ย แล้วก็แม่ง นี่ไม่ต้องเปลืองกระสุนอะไรเลย และไอ้นี่ เฮ้ย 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 จะเข้าไปทำมันทำไม
Hi.
โอ้ดื้อจริงๆเลยโอ้ยคุณผู้หญิงคนนี้เนี่ย โอ้โหเล่นซะอุตส่าห์จะเอาไปใส่พวกเอเลี่ยนเนี่ย3 2ไปปลดสวิตช์ซะ นี่ โอ เคปิดสวิตช์เรียบร้อย ไม่อยากโดนตลบหลังก็วางไว้ก่อนดีกว่า ไอ้ปืนนี้สรุปเลยที่หลายตอนที่ผ่านมามันแฮ็กไอ้ ระบบทุ่นระเบิดได้ แต่ถ้าแฮ็กชีวิตจริงมันไม่น่า ใช้อ่ะ
Yes, the train station.
มันเป็น ตัวอย่างที่ไม่ดีนะจะบอกให้
As a matter of great urgency,
โอ้ my god
if you find yourself
ไอ้เนี่ย
Oh boy. They're onto us.
เฮ้ย
Better find Barney and get moving.
เอา พังไปซะ โอ้ยยังไงทีนี้ไปเอาของก่อน วางเลยละทีของแบบนี้
There you I wondered if you were going to make it in time.
Sorry to keep you waiting. The Combine's on our tail. What's the plan?
I'm sending folks out in groups. Now, like I said before, if you can keep them safe and provide cover, we might actually stand a chance of reaching the escape trains.
Sounds good. Send out the first group.
Here we go.
นี่รถไฟใช่ไหม ไม่มีอะไรในกอไผ่แล้วล่ะ เราต้องโอ้โห
I don't think this war's ever gonna end.
เรามีคนที่ต้องช่วยเหลือใช่ไหมเนี่ย สรุปว่า ไปไหนวะเนี่ย สงสัยเจองานหนักถึงให้เจ้านี่มา เอาละ งั้นนี่เตรียมตัวให้ดี ส่งคนขึ้นรถไฟแต่เอ๊ะ โอ้ย ดูไม่ชอบมาพากลยังไงก็ไม่รู้วะเนี่ย จะหาทุ่นระเบิดมาใช้หน่อยดีไหมเนี่ย เรามีพลเมืองที่ต้องส่งไปถึงรถไฟ นั่นน่ะรถไฟที่เตรียมพร้อมอ่ะ ที่จริงคนรู้น่าจะนำนะไม่ใช่เรา แต่บางทีอ่ะ มันต้องมีข้อมูลให้มากพอนะ
Doing good.
หรือน่าจะเป็นที่เนี่ย เฮ้ย
Well, that wasn't so hard. You should have brought everyone over at once.
มันปล่อยโดนยุงกัด มาเนี่ย โอ้ยลูกโม่โลกโม่สุดที่รักไหนจ๊ะ
Hey, Freeman, get back out there and help.
โอ้โหเราต้องไปช่วยกี่กลุ่มมะเนี่ย แต่อย่าบอกนะว่าเจอเซอร์ไพรส์ข้างหน้าเนี่ย
Go back and get another group. I'll stay here and guard the gate.
อ๋อต้องกลับไปเฮ้ย นี่ไงนี่ไงอากาศอยู่ได้ เฮ้ย อ้าวตรงนี้โอ้ย ยุงกัด นี่ไงพังไปเลยเดี๋ยวนี้เลยยุง มันต้องมียากันยุง ยากันยุงมาหน่อย โอ้โหชุดใหญ่เลย แต่ ดูนะว่าระเบิดเนี่ย เราแฮกได้นะจะบอกให้ แต่ก่อนอื่นเราไปวางกับดักก่อน ของที่มันให้มาท้ายมันต้องไปย้อนไปจัดการมันตรงนี้เลยแล้วกันนะ <laughs> น่าสนุกดี โอ้ย ยุง เรามาทำทางให้มันปลอดภัยก่อน อันนี้ต้องเผื่อไว้อย่างเงี้ยแหละ มีไหม มันวางตรงไหนไว้เนี่ยเฮ้ย หายเจอ ไหนวะ เมื่อกี้เสียง มันมีกันอะ แต่หายไปไหนแล้ววะเฮ้ย โอ้โหมาซะดีๆเจ้าทุ่นระเบิด
The next group is ready for you.
โอเคชุดที่สองมาแล้ว ไหนอะชุดที่สอง อ๋อเป็นนักรบแต่ว่า อะไรวะเนี่ย ไหนวะ ไหนทุ่นระเบิด นั่นนะนี่ของเราสีเขียวอ่ะ มาเลยมาเลยมาเลย <laughs> โอ้โหอย่างเท่สุดท้ายตาย ตายไม่ดีอ่ะ
One down. We've got you covered.
รอบนี้ก็ถือว่าทำงานได้อย่างดี ส่วนเราก็จะทำให้ดีต่อไป เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ พูดปุ่มอะ มันอยู่ที่ที่ปลอดภัยแล้วใช่ไหม กลับ เหมือนบอกยังมีชุด
Okay,
เฮ้ย
go for another.
ไอ้พวกหน้าบูด เป็นไบโพล่าไง เฮ้ย sniper ไหน
Blood loss detected.
วางเนี่ย แฮก แน่จริงเข้ามาเซ เราจะวาง ตรงนี้ก่อน ปิดทางไม่ให้มันเข้ามา ดูท่าเลือดเราน้อย เอ๊ะน้อยลง โอ้ยเล่น เซฟเพื่อความชัวร์นี่คืออีกละลอกหนึ่งอะ เร่งอพยพมามีชุดไหม
Fantastic ass kicking, Doc.
โอ้ชุดนี้ครบ4แต่ว่าอย่าให้เจอเซอร์ไพรส์อีกนะ มองด้วยเฮ้ย
Combine!
เฮ้ย
Cover me while I reload.
นี่ เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับเรา รีบไปจะดีที่สุด โอเคมา เฮ้ยระวัง เฮ้ยระวัง ไอ้หน่วยรบพิเศษนี่ ขึ้นมาเลยยังดีที่ยังมีทางไป โอ้เล่นเอาโบกี้รถไฟมาปิดแบบนี้เลย พลาดไม่ดีแล้วล่ะโอ้โอ
Here, have a med kit.
ขอบใจมากสหาย แต่จะบอกอะไรให้นะ ไอ้พวกชุดขาวมันร้าย โอ้โห มันจำเป็นน่ะไม่มีทางเลือกแล้ว
Hurry up, people. Thanks, Freeman. Down.
อะไรก้มหัวลง ที่นี่เหรอ พวกเนี่ย เอ๊ชุดนี้อพยพครบ แต่ เธอคนนี้ยังไม่ ถอยแปลว่ายังมีอีกชุด
Bring another group of citizens, Gordon.
เฮ้ย ไม่จบไม่สิ้นเลยนะไอ้หัวบูดทั้งหลาย โอ้ เฮ้ยระวังด้วยไหน ไหนก็ช่างวะ ข่าวร้ายคือเกาะหมดเนี่ย เหมือนเราโดนอัดหนักไงก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยอ๋อ เฮ้ยรถถัง มองด้วย หลบหลบหลบ เอาละ ยังมีคันยังมีคัน ยังไงเถอะ เฮ้ยลบ เอานี้ไปกินก่อนละกัน
Now that's a Gordon Freeman I know.
Here, patch yourself up.
ยังมีชุด โอ้ไม่ดีแน่เลย ไม่ต้องส่งสัญญาณแล้วไปส่งสัญญาณลงยมโลกเหยพวกหน้าบูดเนี่ย เฮ้ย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  <laughs> บอกแล้วว่าโจรกับดัก ของตัวเองเข้าไปก็งี้แหละ อย่างนี้แค่นี้แหละ อะไรวะเนี่ย มันปาระเบิดโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยเนี่ย ลงเหอะ เฮ้ย เดี๋ยวจะเล่นยิงตอนที่มันกำลังกระโดดดีกว่า จะได้ อึ้งตาค้างไปเลย โอเคนี่หน่วยพยาบาลใช่ไหม ไปน่าจะมีอีก หมดยัง
We're ready for another group of citizens.
เร็ว นี่4กลุ่มแล้วนะเนี่ยพูดตรงนะ เฮ้ย ว่าไปปรับพื้นที่นี่ก่อนดีกว่า เอากับดักของมันมาใช้งานซะเลยแล้วกันนะ จะได้รู้ว่า อ่ะวางงี้เลยแล้วกัน จ่อไปเลย เล่นใครไม่เล่นมาเล่นกับเรา มาเล่นกับ Bavenger เนี่ยแหละ เฮ้ย Bavenger หน่วยรบพิเศษเนี่ยแหละ นี่ไง นี่ไง โอ๊ย ไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ นี่จะทรมานให้ใครเนี่ย
To the trains, people!
มามีอีกชุด นะขอ
We'll make sure you get there safe and sound.
เล่นหน่อยขอเล่นหน่อย เฮ้ย โอเคเถอะไม่ได้ อย่างน้อยก็กินเถอะ
That's how you do it, huh?
โอ้ย ไม่ไหวที่จะเคลียร์แล้วล่ะไหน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  ดูนี่ไง ไม่ถึงนี่ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปสนใจ หมด เจอของหนักก็ละ จบ สไนเปอร์หน้าไม้เนี่ยแหละหน้าไม้นะไม่ใช่หน้าม้านะแยกแยะให้ออกด้วย ไม่งั้นพากันหลงทางอีกพากันมั่วหมดอะ ไป เร็ว
Hurry up, people!
อ้าวเฮ้ยยังไงอะไปเหรอ คุณพยาบาลขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อย
Get this thing moving!
ขอเลือดหน่อยสิโอ้โหสงสัยยังไม่สะดวก โอเคการอพยพเสร็จสิ้นแต่ดันลืมเอา อ้าวอ๋อ มันอยู่นี่
That should keep them off our backs for a while.
การอพยพเสร็จสิ้น
You guys coming?
Go on, Barney. They're not after you. Gordon and I will draw their attention while you get the others away from here. We can grab another train once you're clear.
Okay then. Don't take too long about it, yeah?
Here, let's open up this next track. Whoops.
เช็คอาวุธให้พร้อม โอเค นี่คือรถไฟ
Bye, Barney. Good luck.
See you when I see ya.
โอเค การอพยพเสร็จสิ้น คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็รอติดตามกันตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ